Test test ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlackChainYeon อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาในฐานะติวเตอร์นะครับ ไม่ได้มาในฐานะของนักรีวิวหรือนักวิจารณ์คลิปซีรีส์หรือว่าการ์ตูนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆกำลังจะสอบ midterm กันนะครับ แล้วพอดีว่ามีเรียกว่าน้องๆที่สนิทกันเนี่ยเขาอยากให้ติว midterm ให้หน่อยนะครับ ก็วันนี้เลยจะมาติวในของวิชาคณิตศาสตร์ของม สอง นะครับ โดยจะมี สาม หัวข้อ ก็คือเป็นเลขยกกำลังนะครับ การแยกตัวประกอบ แล้วก็ตัวพหุนามนะครับ โดยจะขอเริ่มจากตัวเลขยกกำลังก่อน ซึ่งเลขยกกำลังเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของสมบัติที่เอามาใช้นะครับทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ข้อให้ ในที่นี้จะเน้นการรีวิวนะครับให้เข้าใจถึงสมบัติทั้ง แปด ข้อ แล้วก็การนำไปใช้ แต่คงไม่ได้ลงลึกถึงการทำโจทย์ระดับยากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการทำโจทย์ยากเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำเป็นคลิปแยกไป เพราะวันนี้ต้องการเป็นติวแบบรวบรัดเพื่อที่จะสอบ midterm สมบัติของ ลายมือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะสมบัติของเลขยกกำลัง เลขยกกำลังนะครับ ข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าถ้า a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะได้เป็น a กำลัง m บวก n นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานเหมือนกัน เราจะสามารถจับเลขชี้กำลังเนี่ยเอามาบวกกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สองกำลังสามบวกโทษครับสองกำลังสามคูณกับสองกำลังสองแบบนี้ เราจะได้เป็นสองกำลังสามบวกสองหรือก็คือสองกำลังห้านั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าสองกำลังสามเนี่ยถ้าเราเอาตามความหมายครับ มันก็จะเป็นสองคูณกันกี่ครั้งครับ สามครั้งถูกไหมฮะเพราะว่าเออเรามีฐานเป็นสองแล้วเราก็มีเลขชี้กำลังเป็นสามก็คือคูณกันอยู่สามครั้ง ขณะที่สองกำลังสองก็จะได้เป็นสองคูณกันสองครั้งแบบนี้ แล้วถ้ามันเอามาคูณกัน การคูณกันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่วงเล็บก็ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าเครื่องหมายเนี่ยมันถูกเชื่อมด้วยการคูณทั้งหมดแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเราได้เป็นสองคูณกันทั้งหมดห้าตัว พอเราได้เป็นสองคูณกันห้าตัวเกิดอะไรขึ้น เราก็จะสามารถเขียนในรูปของสองกำลังห้าได้เนี่ยครับนี่คือเหตุผลเขียนไหมถ้าสมมติเราเข้าใจความหมายแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปเราก็แค่จำครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังจะสามารถเอามาบวกกันได้ เมื่อเอาเลขยกกำลังมาคูณกันนะครับฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังบวกกันเวลาท่องท่องแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าข้อหนึ่งเนี่ยจริงๆคาดหวังว่าจะเป็นข้อที่น่าจะจำกันได้ทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด ต่อมาเป็นข้อสองครับ ข้อสองเนี่ยจะคล้ายๆกับข้อแรกเลย ขออนุญาต copy มานะฮะมันแทบจะเหมือนกันเลยครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ถ้ามีการคูณอ้าวอันนี้มาไงเนี่ยอันนี้ลบก่อนนี่ไม่เกี่ยว ถ้ามีการคูณนะครับ กรณีของตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นการหารถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ขอเปลี่ยนการคูณเป็นการหาร เช่นเดียวกัน ถ้าเปลี่ยนคูณเป็นหารเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมฮะตรงข้ามกัน แต่ว่าตรงนี้ขอเขียนอีกรูปหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะจริงๆแล้วเราสามารถเขียนได้สองแบบ การหารจะเขียนเป็นเครื่องหมายหารแบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนเป็นเครื่องหมายเศษส่วนก็ได้นะครับ หรือว่าเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนเนาะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มันจะได้แบบนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบด้วยนะครับ ปึ๊บโอเค เราก็จะได้แล้วว่ามันเป็นตัวสมบัติที่ตรงข้ามกับข้อแรกเนาะ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n จะได้เป็น a กำลัง m ลบ n นะครับ โดยที่เราสามารถจับเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็จะเช่น ขอเอามาจากข้อแรกเลยเนาะสองกำลังห้าหารด้วยสองกำลังสามแบบนี้ ก็จะได้เป็นสองกำลังห้าลบสามเท่ากับสองกำลังสองเพราะว่าอะไร ความหมายขออนุญาตไม่เขียนแล้วนะ มันจะคล้ายข้อหนึ่งก็คือเหมือนกับตัวเศษของเราเนี่ยมีสองอยู่ห้าตัว ตัวส่วนเนี่ยมีสองอยู่สามตัว มันก็จะตัดกัน สามตัวใช่ไหมฮะแล้วพอตัดกันสามตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเหมือนกับเหลืออยู่แค่หนึ่งส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเหลือสองอยู่สองตัวก็เลยตอบสองกำลังสองแบบนี้นะครับถ้าสมมติใครไม่ทันอ่ะเขียนให้ดูอีกนิดนึงก็ได้เหมือนมีสองเนี่ยห้าตัว แบบนี้แล้วก็เอามาหารด้วยสอง สามตัว เวลาทำจริงอย่าทำแบบนี้นะอันนี้คือพี่อธิบายเฉยนะครับแล้วมันก็จะตัดกันเนี่ยตัดกันแต่เวลาตัดกันอย่าลืมนะตัดกันเนี่ยมันต้องเอามาหารกันเพราะฉะนั้นมันจะมองเหมือนว่าเหลืออย่างละหนึ่งไม่ใช่เหลือศูนย์นะบางคนพลาดนะครับบางคนไปทำอ้าวข้างล่างเหลือศูนย์ทำไงต่อไม่ใช่ข้างบนเนี่ยเหลือสอง สองตัวเพราะว่าอีกสามตัวกลายเป็นเลขหนึ่งก็เลยได้ออกมาเป็นสองกำลังสองแบบนี้นะครับเวลาจดก็แนะนำเนาะอันนี้เป็นเทคนิคการเรียนเหมือนกันนะครับพยายามแบ่งเป็นคอลัมน์แบ่งว่าเออคอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยคือสมบัติที่เราต้องจดแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับถ้าจะเอาแบบสวยๆหน่อยเออพี่เป็นผู้ชายบางทีเอาจริงก็ต้องยอมรับครับว่าจดโน้ตไม่สวยหรอกถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอาจจะเอาไฮไลท์ให้มากกว่านี้แล้วก็พยายามขีดแบบนี้ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะเออเราจะได้เห็นว่ามันเป็นสมบัติสองข้อที่แยกจากกันนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ต่อมาเป็นข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n จะได้เป็น a กำลัง m คูณ n แบบนี้นะครับโดยที่ตัวอย่างเนี่ยก็เอาเลขคล้ายๆกันเลขง่ายๆก็ได้เนาะเอาเป็นสองกำลังสามทั้งหมดกำลังห้า เราก็จะได้เป็นสองกำลังสามคูณห้าหรือก็คือสองกำลังสิบห้านั่นเองนะครับโดยที่ถ้าเราจะเอาเป็นความหมายเนี่ยมันก็เหมือนกับตอนแรกเนี่ยเรามีสองคูณกันอยู่สามตัวถูกไหมฮะแต่ว่ามันต้องคูณแบบนี้กี่ครั้ง ห้าครั้งถูกไหมเพราะว่ามันยกกำลังห้าพี่ก็จะใส่แบบนี้เนี่ยเด็กๆดูนะเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีข้างล่างอีก อันนี้อันนี้คือมันคูณกันอยู่นะไม่ใช่เศษส่วนนะฮะเพียงแต่ว่าพี่มีที่แค่นี้เนี่ยมันคูณกันอยู่ห้ากรุ๊ปถูกไหมเหมือนมีห้ากลุ่มกลุ่มละสามแปลว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีสองเนี่ยสิบห้าตัวเราก็เลยจับเลขชี้กำลังมาคูณกันนั่นเองนะครับนี่คือสมบัติข้อนี้ซึ่งสามข้อนี้พี่ขออนุญาตอธิบายว่ามันใช้เยอะเลยอธิบายละเอียดนะครับแต่เราเนี่ยต้องฝึกให้คล่องแล้วเวลาคิดอ่ะให้คิดเป็นสมบัติไปเลยว่าอ๋อฐานเหมือนกันบวกอ่ะฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังบวกกันฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังลบกันถ้ายกกำลังซ้อนก็จับเลขชี้กำลังคูณกันไม่ต้องมาเขียนเป็นสีแดงเหมือนที่พี่อธิบายเพิ่มนะเพราะอันเนี้ยมันคือที่มามันคือการอธิบายอย่างละเอียดว่าทำไมเราถึงต้องใช้สมบัติพวกนี้ทำไมถึงต้องจำด้วยนะครับสมบัติพวกนี้ถามว่าไม่จำได้ไหมไม่จำก็ได้นะถ้าเราเข้าใจแต่ประเด็นคือถ้าเราไม่จำเนี่ยมันก็จะเสียเวลาคิดถูกไหมเหมือนกับที่พี่เขียนเป็นสีแดงเนี่ยเราจะต้องมานั่งนับแต่ถ้าเราเข้าใจเราก็ซัดตุ้มเลยแล้วก็ได้คำตอบเลยนะครับอ่ะจบไปแล้วสามข้ออันนี้คือสามข้อที่ใช้เยอะใช้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นสามข้อนี้ถ้ามันใช้เยอะใช้บ่อยเราต้องคล่องพี่ขออนุญาตเขียนเป็นดาวนะว่าอันนี้คือสามดาว คือโหมันไม่ควรจะพลาดมันควรจะจำได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อสี่กับข้อห้าซึ่งมันก็จะขนานกันคล้ายๆกับข้อหนึ่งข้อสองแต่ข้อสี่ข้อห้าเนี่ยเป็นสมบัติที่ส่วนตัวพี่มองว่ามันก็ต้องใช้อะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะเท่าสามข้อแรกเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่หนูไม่มีเวลาอ่านหนังสือหนูไม่มีเวลารีวิวแล้วหนูต้องเลือกจริงๆอ่ะอย่างน้อยหนึ่ง สอง สามเนี่ยต้องได้สี่ ห้าเนี่ยถือซะว่าเออถ้าเรามีเวลาจริงๆก็อยากให้ได้แต่ถ้ามันไม่มีเวลาก็อาจจะข้ามไปก่อนนะครับโดยข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่า a กำลัง m โทษครับ a b ทั้งหมดกำลัง m จะได้ a กำลัง m คูณ b กำลัง m แบบนี้ ซึ่งตัวอย่างคืออะไร ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณว่าเรามีตัวฐานที่สามารถแยกตัวประกอบได้นะฮะ เช่นเรามีหกกำลังห้า หกกำลังห้าเนี่ยพี่อาจจะบอกว่าพี่มองว่าหกเนี่ยมันก็คือสองคูณสาม ถูกไหมฮะหกเนี่ยคือสองคูณสามเพราะฉะนั้นเราจะสามารถแยกเลขหกเนี่ยเป็นเลขสองกับเลขสามได้ โดยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขียนอยู่ในรูปของ product หรือว่าผลคูณ เราก็จะแจกเลขชี้กำลังเข้าไปข้างในได้ อย่างกรณีนี้พอพี่แยกหกเป็นสองกับสามปุ๊บเลขห้าเนี่ยพี่จะแจกไปให้กับเลขสองและเลขสามพี่ก็จะได้เป็นสองกำลังห้าแล้วก็สามกำลังห้าแบบนี้ นะครับจริงๆข้อนี้ไม่ได้จำยากเนาะถ้าใครเข้าใจว่าฐานแยกได้เราก็แค่แจกเลขชี้กำลังเข้าไปเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะเท่ากับสามข้อแรกนะครับแต่คำว่าไม่ได้ใช้เยอะก็คือยังจัดให้อยู่ในระดับสองดาวนะก็คือต้องใช้นะครับซึ่งกรณีของข้อสี่เนี่ยมันจะเอาไปใช้ในการทำโจทย์แนวผสมละเช่นอยู่ในรูปเศษส่วนมีเลขยกกำลังคูณหารกันอยู่แต่ว่าเลขยกกำลังที่มีอยู่ในโจทย์เนี่ยไม่ใช่ฐานจำนวนเฉพาะเราก็ต้องแยกเป็นจำนวนเฉพาะแบบนี้เราก็จะได้เอามาตัดตัดตัดกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างเพราะว่าถ้าเราดูดีๆเราลองไปกดเครื่องคิดเลขเราจะเห็นว่าสองกำลังห้าคูณสามกำลังห้าก็ได้หกกำลังห้านะครับทีนี้ข้อห้าเนี่ยมันจะ parallel กันนะครับถ้าสมมติว่าเราเข้าใจตัวอย่างของข้อสี่เนี่ยมันเป็นการคูณถูกไหมข้อห้าเนี่ยมันจะแยกออกมาในรูปของการหารนะครับเช่นเรามี a ส่วน b หรือว่า a หารด้วย b นะครับยกกำลัง m เราจะได้เป็น a กำลัง m หารด้วย b กำลัง m นะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีสามกำลังห้า สมบัติข้อนี้ถ้าเทียบกับข้อสี่ส่วนตัวพี่นะพี่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าพี่ก็ยังคงให้หนึ่งดาวครึ่งแล้วกันนะครับหนึ่งดาวครึ่งเพราะว่ามันคือสมบัติที่ขนานกับข้อสี่เพียงแต่ในความเป็นจริงอะข้อสี่ที่เป็นการคูณเนี่ยมันเจอบ่อยส่วนการหารเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่ากรณีข้อห้าตัวอย่างก็จะเช่นสามกำลังห้าพี่บอกว่าพี่อยากเขียนในรูปของการหารพี่บอกว่าสามเนี่ยมันเกิดจากหกหารด้วยสองแบบนี้ ก็ยังถูกต้องถูกไหมฮะเพราะว่าหกหารด้วยสองหรือว่าหกส่วนสองเนี่ยมันก็คือสามแล้วพี่ก็ใส่เลยฮะว่าเลขชี้กำลังเนี่ยมันสามารถแจกให้ตัวเศษและตัวส่วนได้มันก็จะได้ออกมาเป็นหกกำลังห้าหารด้วยสองกำลังห้าแบบนี้ นะครับซึ่งจริงๆถ้าทุกคนมองทุกคนจะเห็นว่าเออจริงๆมันมันดูง่ายอยู่แล้วป่ะตอนที่มันเป็นฐานสามแต่พอเป็นฐานหกกับฐานสองเนี่ยมันดูไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าข้อห้าเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะฮะแบบใช้ในการทำโจทย์จริงๆนะครับส่วนข้อสี่นี่ก็มันเป็นการแยกให้ง่ายขึ้นเพราะว่าการแยกตัวประกอบคือการทำให้มันเป็นตัวเล็กๆลงพอเป็นตัวเล็กๆลงมันก็ง่ายขึ้นมันเหมือนเราเจอตัวยากพอเจออะไรที่ยากเราแยกออกมาให้มันง่ายมันก็จะเอาไปทำต่อได้นะครับอันนี้เป็นสมบัติของเลขกำลังห้าข้อแรกที่จะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องเอาไปฝึกทำให้ได้เยอะๆนะครับส่วนข้อหก ข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการจำไปเลยนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องเข้าใจก่อนแหละแต่ว่าถ้ามันจำไม่ได้เราไปนึกในห้องสอบเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่ามันนึกไม่ออกหรอกนะครับแล้วส่วนใหญ่มักจะสับสนกันด้วยถ้าไปนั่งนึกในห้องสอบโดยข้อหกเขาบอกว่า a กำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งเสมอครับยกเว้นตัวเดียวคือ a เนี่ย ห้ามเป็นศูนย์นะ เช่น a จะเป็นบวกก็ได้ห้าร้อยกำลังศูนย์ เจ็ดกำลังศูนย์ หนึ่งจุดห้าสามกำลังศูนย์คือจะเป็นทศนิยมเป็นจำนวนเต็มเยอะน้อยแค่ไหนคือไม่สนใจเลยหรือจะติดลบก็ได้ลบแปดกำลังศูนย์ลบห้าล้านกำลังศูนย์ลบ เจ็ดจุดสามสองหนึ่งกำลังศูนย์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งหมดเลยนะฮะยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์เพราะเขาบอกว่าศูนย์กำลังศูนย์เนี่ยมันไม่นิยาม นะครับมันไม่นิยาม อันนี้ไม่มีตัวอย่างนะไม่มีตัวอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วอะไรก็ตามกำลังศูนย์จะได้หนึ่งหรือถ้าจะจดจริงๆเนี่ยก็อาจจะเขียนว่าห้ากำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งอ่าหรือจะเป็น เจ็ดร้อยกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งหรือจะเป็นเศษส่วนก็ได้ห้าส่วนสามทั้งหมดกำลังศูนย์ก็หนึ่งหรือจะเป็นอะไรดีลบแปดทั้งหมดกำลังศูนย์ก็หนึ่งหรือจะเป็นลบ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดกำลังศูนย์ก็หนึ่งเนี่ยพวกนี้เป็นหนึ่งหมดเลยแต่ระวังนะฮะระวังพี่ใส่กรอบตรงนี้ให้ว่าเราจะเห็นว่าเวลาเขียนเลขยกกำลังเนี่ยเราจะต้องเขียนให้ดีนะอย่างเช่นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าถ้ามันเป็นจำนวนเต็มเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่วงเล็บเพราะมันเข้าใจว่ามันก็คือทั้งหมดในยกกำลังศูนย์แต่ถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยน้องต้องใส่วงเล็บนะครับเพราะว่าสมมติพี่เอาห้าส่วนสามมาเขียนแต่พี่เขียนแบบนี้ครับ ถ้าพี่เขียนแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ใช่ห้าส่วนสามทั้งหมดกำลังศูนย์มันไม่ได้หมายความว่าฐานเนี่ยเป็นห้าส่วนสามแต่มันหมายความว่าน้องเนี่ยกำลังมีเศษส่วนที่ตัวเศษเนี่ยเป็นยกกำลังศูนย์ส่วนตัวฐานเนี่ยอ่ะโทษครับตัวส่วนเนี่ยเป็นเลขสามแยกกันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามเพราะว่าห้ากำลังศูนย์เนี่ยมันก็คือหนึ่งนั่นเองหรือตัวเศษเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนตัวส่วนเนี่ยคือเลขสามนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเออพี่ใส่สีแดงดีกว่ามันจะได้แบบจำขึ้นใจเพราะว่าเวลาเจอโจทย์ความเข้าใจเนี่ยบางทีมันถามแค่นี้เลยนะมันไม่ได้ให้เราคำนวณเยอะนะฮะมันถามแค่ว่าข้อใดถูกข้อใดผิดเออเจอข้อนี้เข้าไปนี่ก็บางคนก็เจอปราบเซียนเลยนะฮะเพราะว่าบางทีเก่งคำนวณไงแต่ว่าไม่แม่นเรื่องการเขียนเจอแบบนี้เข้าไปโอ้น่าจะตอบหนึ่งแหละจำได้นะฮะครูสอนในโรงเรียนตอบเออ a กำลังศูนย์ได้หนึ่งหรือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ต้องระมัดระวังก็คือเวลาที่เจอเครื่องหมายลบถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันเป็นหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่วงเล็บด้วยจะเห็นว่าพี่ใช้ลบแปดกำลังศูนย์เนี่ยเราจะต้องอ่านว่าลบแปดทั้งหมดกำลังศูนย์นะฮะถึงจะได้หนึ่งเพราะว่าถ้าพี่เขียนเป็นลบแปดกำลังศูนย์แบบนี้เมื่อไหร่ความหมายมันหมายความว่าเรากำลังมีตัวติดลบของแปดกำลังศูนย์ซึ่งมันก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับแต่ติดลบเพราะว่าอะไรเพราะแปดกำลังศูนย์คือหนึ่งแต่มันติดลบไงมันจะไม่เหมือนลบแปดทั้งหมดกำลังศูนย์เพราะลบแปดทั้งหมดกำลังศูนย์ความหมายคือฐานเนี่ยเป็นลบแปดแต่ถ้าเป็นลบแปดกำลังศูนย์แบบสีแดงที่พี่เขียนเนี่ยมันคือแปดเป็นฐานตัวเดียวแต่พอยกกำลังเสร็จปุ๊บจัดรูปเสร็จปุ๊บให้มันเป็นตัวอย่างง่ายก็คือคำนวณให้เรียบร้อยเนี่ยมันจะต้องตอบติดลบ โอเคไหมเวลาอ่านมันถึงอ่านไม่เหมือนกันไงมันคือลบแปดกำลังศูนย์ก็คือหมายถึงลบของแปดกำลังศูนย์แต่ถ้าเป็นเราใส่วงเล็บเนี่ยเราจะอ่านว่าลบแปดทั้งหมดกำลังศูนย์นะครับวิธีอ่านอ่านไม่เหมือนกันโอเคนะอันนี้คือสมบัติหกข้อที่พี่อยากให้เราทบทวนกันนะครับโอ้สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวพยายามให้ได้ยี่สิบนาทีนะฮะต่อมาเป็นข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามี a กำลังลบหนึ่งเราจะได้เป็นหนึ่งส่วน a นะครับหรือ a กำลังลบ n จะได้เป็นหนึ่งส่วน a กำลัง n นะฮะจริงๆสมบัติสองข้อนี้ a a a กำลังลบหนึ่งกับลบ n เนี่ยมันถือว่าเป็นข้อเดียวกันแหละแต่ลบหนึ่งเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนแล้วถึงจะไปเข้าใจลบ n เพราะถ้าลบหนึ่งยังไม่เข้าใจมันไปลบ n ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสองกำลังลบหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองแบบนี้นะครับเวลาจำจำอย่างนี้ครับว่าถ้าเราเจอเลขชี้กำลังติดลบเมื่อไหร่ให้เราเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นติดบวกนะฮะหรือว่าเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวกเพราะว่าเวลาตอบเราไม่นิยมให้เลขชี้กำลังติดลบ แต่ถามว่าจริงๆผิดไหมไม่ผิดนะแต่หมายถึงว่าเวลาเราตอบเป็นรูปอย่างง่ายเนี่ยในสากลเลยที่เรียนกันทั้งโลกเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในไทยเนี่ยรูปอย่างง่ายคือรูปที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนบวกนะครับเพราะฉะนั้นสองกำลังลบหนึ่งจะได้เป็นหนึ่งส่วนสองวิธีจำคือมองว่าเราเขียนเลขหนึ่งไว้ที่ตัวเศษก่อนครับแล้วตัวส่วนเนี่ยมันจะคล้ายกับตัวเดิมแต่เลขชี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นบวกเช่นลบหนึ่งเนี่ยก็จะมองเหมือนเป็นสองกำลังหนึ่งแบบนี้นึกออกไหมแต่จริงๆแล้วกำลังหนึ่งเนี่ยเราไม่เขียนตัวเลขเลขหนึ่งเอาไว้เราก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสอง นะครับหรืออย่างเช่นถ้าเราเจอสองกำลังลบแปดเราก็จะบอกว่าอ๋อมันเมื่อกี้พี่สอนไว้ว่าตัวเศษต้องเขียนเลขหนึ่งก่อนส่วนตัวส่วนเนี่ยจะเขียนเป็นตัวเดิมแต่เลขชี้กำลังเปลี่ยนเป็นจำนวนบวกเห็นไหมเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังแปดแบบนี้ละนะครับซึ่งเวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ยจะใช้บ่อยนะครับข้อนี้ใช้บ่อยหมายความว่าเออถ้าเป็นข้อหกกับข้อเจ็ดเนี่ยพี่ให้ไปเลยห้าดาว คือมันใช้บ่อยนะฮะแต่ว่าคือมันไม่ได้เป็นการใช้ลักษณะของการคำนวณแต่มันเป็นการที่เราจะต้องแปลงรูปให้ได้จำให้ได้นะครับเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าห้าดาวไม่ได้หมายถึงข้อหกข้อเจ็ดสำคัญกว่านะมันคือสิ่งที่เราต้องจำเท่านั้นนะฮะขณะที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเป็นลักษณะของความเข้าใจที่ต่อให้เราจำไม่ได้มันก็ยังใช้วิธีตรงได้นะครับประมาณนี้ต่อมาข้อแปดนะฮะ โดยปกติแล้วสมบัติเลขกำลังที่เราเรียนกันตอนม หนึ่ง ม สองเนี่ยจะมีประมาณนี้แต่ว่าพี่แถมข้อแปดให้ด้วยฮะข้อแปดเนี่ยจะเอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของกรณนะฮะกรณที่สองรากที่สามรากที่สี่รากที่ห้ารากที่มากกว่าสองนะฮะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า a กำลังหนึ่งส่วนสองจะสามารถเขียนในรูปของรากที่สองของ a ได้นะครับหรือ a กำลังหนึ่งส่วนสามจะได้เป็นรากที่สามของ a หรือ a กำลังหนึ่งส่วน n นะครับจะได้เป็นรากที่ n ของ a ก็คือจริงๆแล้วสมบัติมันก็คือไอ้รากที่ n ของ a นั่นแหละแต่ว่าพี่เขียนหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามไว้ให้ด้วยเพราะว่ารากที่สองรากที่สามมันเป็นตัวที่เจอบ่อยนะครับยกตัวอย่างเช่น แปดกำลังหนึ่งส่วนสามขอเป็นหนึ่งส่วนสองก็แล้วกันเนาะเอาเป็นสิบหกแล้วกันสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับรากที่สองของสิบหก ซึ่งก็จะตอบเป็นสี่แบบนี้ย้ำนิดนึงถ้าเป็นกรณีแบบนี้จะเป็นรากที่สองที่เป็นบวกนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าพี่ใส่สัญลักษณ์ของกรณที่สองใช่ปะไม่ได้ตอบติดลบนะหรืออย่างเช่นแปดกำลังหนึ่งส่วนสามก็จะได้เป็นรากที่สามของแปดหรือก็คือตอบเป็นเลขสองนั่นเอง หรือถ้าสมมติเจอรากที่ n นะฮะก็คือตัวที่มันเยอะกว่านี้ก็ใช้ลักษณะเดียวกันเช่นเรามีเลขอะไรดีหกสิบสี่พี่ขี้เกียจคิดเลขฮะหกสิบสี่กำลังหนึ่งส่วน เท่าไหร่หนึ่งส่วนหกนะฮะพี่ก็จะได้เป็นรากที่หกของหกสิบสี่เท่ากับสองเหมือนกันแบบนี้ นะครับสมบัติข้อนี้เป็นสมบัติที่พี่ให้แค่ดาวเดียวพอแปลว่าถ้าใครรู้ก็ก็ดีนะฮะก็เก่งดีแต่ว่าตัวพี่เองพี่แทบจะกากบาทเลยครับอ้าวกากบาททำไมเราจะสอนทำไมเนี่ยคือจริงๆแล้วสาเหตุที่บอกว่าให้กากบาทเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องเลือกเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าเราจะประหยัดความจำแล้วก็ เอาไปใช้จำอย่างอื่นได้มากกว่าหมายความว่าข้อแปดเนี่ยพี่ไม่อยากจำเลยพี่รู้สึกว่ามันเปลืองนะฮะมันเปลืองสมองเราไปจำข้ออื่นดีกว่าแล้วใช้เทคนิคที่มันสามารถใช้ทดแทนกันได้เช่นอย่างกรณีของสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยถ้าเป็นพี่เองเนี่ยเราใช้เป็นวิธีอื่นเนี่ยพี่จะมองว่าสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองพี่ไม่ชอบเขียนรากที่สองครับพี่รู้สึกว่ามันเสียเวลาแล้วว่ามันเหมือนเราต้องมานั่งจำวิธีนี้ที่ปกติแล้วพี่ไม่ชอบรากนะฮะพี่ก็จะเปลี่ยนครับโดยพี่เปลี่ยนสิบหกเนี่ยให้มองเหมือนกับว่ามันเป็นสี่กำลังสองก่อนเพราะฉะนั้นพี่จะได้เป็นสี่กำลังสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะไม่จำเป็นต้องทำแบบพี่ก็ได้นะครับพี่บอกว่าสิบหกเนี่ยมันคือสี่คูณสี่พี่ก็เลยได้เป็นสี่กำลังสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองซึ่งมันจะไปตรงกับสมบัติข้อที่สามถูกไหมฮะ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n แล้วเราก็จะบอกว่าเราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้พี่ก็เลยเอาสองเนี่ยคูณกับหนึ่งส่วนสองเราก็เลยตัดกันเพราะสองคูณหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งถูกปะพี่ก็เลยได้เป็น สี่ทันทีเลย เห็นไหมคำตอบตรงกันไหมสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองตอนใช้เป็นรากที่สองก็ได้สี่พอพี่ใช้เป็นการเปลี่ยนฐานเป็นเลขยกกำลังซ้อนเนี่ยมันก็ยังได้สี่เหมือนกัน พี่ก็ถึงได้บอกนะฮะว่าพี่ไม่ชอบจำข้อนี้เพราะว่าพี่ใช้อีกวิธีหนึ่งพี่ได้คำตอบเดียวกันแล้วในความรู้สึกของพี่เองอะพี่ก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละคนนะครับแต่ว่าจากที่พี่สอนเด็กมาเป็นร้อยๆคนเนี่ยติวแบบ private ด้วยนะไม่ได้ติวแบบเป็นห้องใหญ่อะพี่สังเกตแบบแต่ละคนเลยตั้งแต่พี่สอนมาสิบปีเนี่ยพี่รู้สึกว่าทุกคนอะเวลาครูสอนอะไรเนี่ยมักจะได้สไตล์การทำเนี่ยคล้ายๆกับครูคนนั้นเช่นพี่สอนมาเป็นร้อยคนเนี่ยพี่สอนใครเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีสไตล์การสอนการเรียนการทำเนี่ยคล้ายๆกับพี่เพราะพี่ไกด์อะไรไปเขาก็ทำคล้ายๆกันพี่ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าถามพี่เองนะใครที่รู้สึกว่าเออทำแบบพี่แล้วมันง่ายเนี่ยก็ใช้วิธีแบบนี้ไปข้อแปดก็ไม่ต้องจำก็ได้แต่สาเหตุที่ต้องสอนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อสอบมันเป็นข้อสอบวัดความเข้าใจเช่นข้อใดถูกข้อใดผิดเรายังคงต้องรู้สมบัติพวกนี้อยู่ดี พอนึกออกไหมว่าสิ่งที่พี่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องจำข้อนี้ก็ได้หมายความว่าเราแค่ทำวิธีอื่นได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่เข้าใจข้อนี้หรือว่าตัดมันทิ้งไปซะไม่ใช่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดมันทิ้งเราทำข้อที่เป็นคำนวณได้แต่เวลาโจทย์มาถามข้อใดถูก a กำลังหนึ่งส่วนห้าเท่ากับรากที่ห้าของ a เงี้ยเจ๊งเลยเพราะว่าไม่ได้จำออกพี่เชนบอกเองว่าให้กากบาททิ้งก็เลยไม่รู้เลยไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับซึ่งเวลาเจอข้อสอบเกี่ยวกับความหมายหรือความเข้าใจเนี่ยมันไปอยู่ในข้อสอบสอบเข้ามหาลัยหรือข้อสอบสอบเข้ามปลายเยอะด้วยนะไอเช่นประเภทข้อสอบสอบเข้าห้อง gifted ของโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ข้อสอบโอเน็ตข้อสอบมหาลัยมันเจอพวกนี้บ่อยมากนะครับฝึกทำให้เก่งฝึกทำให้เข้าใจเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียคะแนนฟรีๆเหมือนเขาเอาคะแนนมาให้เราละเออแบบประเคนให้เลยแต่ว่าเราบอก <laughs> ง่ายไปไม่เอาเอาแบบยากๆดีกว่ามันเท่กว่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสมบัติเลขกำลังแปดข้อนะฮะหมายว่าแปดสมบัติที่จะต้องเอาไปใช้ในการทำข้อสอบพี่ก็คาดหวังว่าพวกเราจะรีวิวกันอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็เอาไปฝึกใช้ในข้อสอบจริงได้จริงๆใจอยากสอนข้อสอบแนวนี้เยอะเลยนะเพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าเป็นเป็นเรื่องหนึ่งแล้วกันในคณิตศาสตร์นะที่ออกข้อสอบได้มันที่สุดเลยคือจะออกแบบไหนก็ได้นะแบบง่ายสุดๆเลยแบบกลางๆแบบยากแบบโคตรยากแบบมหายากก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับครูแต่ละคนหรือว่าขึ้นอยู่กับการออกข้อสอบในแต่ละ objective เลยนะฮะวัตถุประสงค์เนาะถ้าต้องการวัตถุประสงค์การความเข้าใจอย่างเดียวมันก็จะเป็นโจทย์ไม่ยากมากเช่นเอาจำนวนมาคูณกันแล้วก็ให้ใช้สมบัติให้เป็นก็พอแต่ถ้าต้องการยากหน่อยก็จะเริ่มมีตัวแปรมาเกี่ยวละใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบสอบเข้ามปลายนี่แหละแล้วก็ถ้าแบบ advance หน่อยก็จะคือผสมกันเกือบทุกข้อเลยอยู่ในข้อเดียวกันให้มันงงๆหน่อยนะครับทีนี้สุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปพี่อยากจะบอกว่าสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ยเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ไม่ว่าอนาคตเราจะอยากเข้าสายวิทย์หรือสายศิลป์ทุกคนต้องเก่งเรื่องนี้นะครับคือคำว่าเก่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องเก่งแบบโหทุกคนต้องสอบสวนได้ต้องแบบติดโอลิมปิกไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายความว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ต่อยอดได้เพราะเด็กๆจะต้องเจอในมปลายนะครับเจอในมปลายไม่พอในชีวิตจริงเนี่ยถ้าใครเก่งเรื่องนี้หน่อยแบบเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมันเอาใช้เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายหลายแบบนะครับแต่ว่าวันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนแค่จะเตือนไว้เฉยนะฮะว่าจำเถอะแล้วก็เข้าใจเถอะนะครับต้องใช้คำว่าเข้าใจก่อนแล้วถึงจำใช่ไหมเข้าใจแล้วก็จำแล้วก็เอาไปฝึกทำนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก่งเรื่องนี้เวลาเราไปเจอข้อสอบในอนาคตเนี่ยมันจะทำกันได้ไม่ยากนะครับเตือนไว้ก่อนนะใครอยากเข้าสายศิลป์อยากหนีคณิตศาสตร์อะจริงๆ ที แก สองที่มันเป็น part คณิตอะมันมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนแล้วนะเออขอยืมเสียงป้าป้อมใน MasterChef หน่อยเตือนแล้วนะอย่าทิ้งเรื่องนี้นะครับต่อให้เราอยากจะหนีไปสายศิลป์อยากไปเรียนภาษาก็ตามก็ยังคงต้องใช้เรื่องนี้อยู่พี่จะค่อนข้างโฟกัสกับ math มากกว่า math มากมากกว่า science นะฮะเพราะว่า science เนี่ยพี่รู้ว่าคนที่เขาชอบเรียนวิทย์เนี่ยเขาก็ต้องเรียนแหละแต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยากเรียนแค่สายศิลป์เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้โฟกัสวิทยาศาสตร์เท่าไหร่แต่ math เนี่ยมันต้องใช้ทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับหัวข้อแรกสมบัติของเลขยกกำลังคาดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันต่อในหัวข้อที่สองกับหัวข้อที่สามถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ